สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา เมย์กับต้น วันนี้มาชวนคุยเรื่องที่เมย์ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ คือสกินแคร์สมุนไพรไทยกับซอฟต์พาวเวอร์
ผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะปกติคนจะนึกถึงซอฟต์พาวเวอร์แบบหนัง ซีรีส์ เพลงเกาหลี แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไอตัวสกินแคร์มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่อยู่ใกล้ตัวมาก
ใช่เลย อย่างเกาหลีก็มี K-Beauty ใช่ปะ คนทั้งโลกอยากมีผิวใสแบบเกาหลีจนต้องลองซื้อผลิตภัณฑ์เขา เอาจริงของไทยเราก็ไม่แพ้นะ
ๆ สมุนไพรไทยนี่คือคลังสมบัติเลยนะ อย่างขมิ้นชันที่ช่วยลดสิว ลดการอักเสบ ว่านหางจระเข้ที่ให้ความชุ่มชื้น หรือมะขามเปียกที่ช่วยเรื่องผิว ไอของพวกนี้มันใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วมันก็ยังใช้ได้จริงจนถึงตอนนี้
เมย์ก็ว่าจริง แล้วไม่ใช่แค่สรรพคุณนะ เรื่องเล่าก็สำคัญ สมุนไพรไทยมันมี story อย่างสูตรพอกหน้าของสาวไทยโบราณ การนวดสมุนไพรในสปา หรือการอาบสมุนไพรหลังคลอด นี่แหละ คือเสน่ห์ที่เรามีแต่หลายประเทศไม่มี
ใช่ ซอฟต์พาวเวอร์คือการเล่าเรื่องนี่แหละ ถ้าเราทำให้คนอินได้ เขาก็อยากลอง ของดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องเล่าเรื่องให้เป็นด้วย
แต่เอาจริงนะ มีว่าสกินแคร์ไทยเรายังมีปัญหานิดนึง ตรงที่ภาพลักษณ์ คนมักจะมองว่าสมุนไพรเท่ากับของบ้านๆราคาถูก ทั้งๆที่จริง ๆ มันพรีเมียมได้เลยนะ
ถูกต้อง ผมว่าจุดอ่อนของเราคือ branding กับ packaging ถ้าเราใส่ใจตรงนี้มากขึ้นนะ สมุนไพรไทยจะกลายเป็นสินค้าหรูที่ต่างชาติอยากซื้อ มากกว่าเป็นของฝากเฉย
แค่คิดก็อยากลองละ สมมุติว่าเรามีครีมที่บอกว่านี่คือสูตรโบราณจากอยุธยา หรือมีสบู่ที่เล่าถึงวิถีชีวิตล้านนา แถมแพ็กเกจจิ้งสวยๆ ดูทันสมัย คนต่างชาติจะต้องว้าวแน่
ๆ ใช่นี่แหละ แล้วมันยังเชื่อมกับการท่องเที่ยวได้ด้วยนะ สมมุติใครมาเที่ยวไทย ได้ลองสปาไทย แล้วกลับบ้านไปพร้อมเซ็ตสกินแคร์สมุนไพร นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งท่องเที่ยว ทั้งสินค้า
ๆ เออจริง อย่างเวลาเราไปเกาหลี เรากลับมาต้องมีมาสก์หน้าเกาหลีติดมือใช่ปะ ของไทยเราก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน ให้คนรู้สึกว่าถ้าไปเมืองไทยต้องซื้อครีมสมุนไพรกลับไปใช้
แล้วผมว่ามันเข้ากับเทรนด์โลกด้วยนะ ตอนเนี้ยคนสนใจเรื่อง natural sustainable zero waste พวกเนี้ยสมุนไพรไทยเข้าทางสุดๆ เพราะเรามีทั้งวัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น
จริงพี่ แต่ขอแอบเล่านิดนึงนะ เมย์เคยใช้สบู่สมุนไพรที่ซื้อมาจากตลาดนัดเล็กๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอใช้ไปแล้วผิวดีขึ้นจริงๆ กลายเป็นว่าชอบมาก แต่ปัญหาคือแพ็กเกจดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ เลยไม่กล้าซื้อฝากเพื่อนต่างชาติ ทั้งๆที่ของดีมากเลยนะ
นั่นแหละคือภาพลักษณ์สำคัญมาก ถ้าของดีแล้วทำแบรนด์ได้แบบสากล คนจะยอมจ่ายแพงขึ้นด้วยนะ
แล้วถ้าเล่าเรื่องดีๆ อีกนิด เช่น บอกว่ามาจากชุมชนไหน เกษตรอินทรีย์ยังไง หรือช่วยชาวบ้านยังไง มันก็ยิ่งน่าสนใจ เพราะคนรุ่นใหม่ชอบของที่มีความหมาย
ใช่ ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่รวมถึงคุณค่าและเรื่องราวที่อยู่ข้างหลังด้วย
สรุปคือสกินแคร์สมุนไพรไทยเรามีศักยภาพมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องสรรพคุณ ความเป็นธรรมชาติ เรื่องราวทางวัฒนธรรม แล้วยังต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างรายได้ให้ประเทศได้อีกด้วย
ฟังแล้วก็อยากให้คนไทยหันมาใช้ของไทยเองเยอะๆก่อนเลยครับ จะได้ช่วยกันสร้างกระแส ถ้าคนไทยใช้ คนต่างชาติก็อยากลองตามแน่นอน
จริงค่ะ แล้วใครที่ฟังอยู่นะคะ ถ้ามีแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่ใช้แล้วชอบมากๆ ลองแชร์ให้เราดูบ้าง เผื่อเราจะหยิบมาพูดในตอนต่อไป
โอเคครับ วันนี้คุยเพลินเลย ได้ทั้งสาระทั้งไอเดีย แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ
ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ